สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 2 ตุลาคม 2564 นะคะ เรามาปลูกต้น อุษาลำภูกันนะคะ จริงๆแล้วก็ ไม่อยากจะคือไม่แนะนำนะคะ ว่าเราต้องมาปลูกเขาในช่วงนี้ แต่ มีความจำเป็น คือต้องใช้โรงเพาะชำที่อยู่ข้างหลังนะคะเพราะต้นไม้อย่างอื่นอยู่ในแปลงก็เลยขุดออกมา เพื่อที่จะมาใส่กระถาง แล้วต้นอุษาลำภูเนี่ยจะสวยงามมากเมื่ออยู่ในกระถางนะคะ คือจะไม่มีดินไม่มีอะไรเข้าไปกระเด็นใส่กลีบดอกของเขาก็จะมีความ สดใสสวยงามนะคะ วิธีปลูกเราก็ซื้อกระถาง พลาสติกก็ได้ค่ะ แต่ว่าเป็นกระถางใบใหญ่หน่อยนึงนะคะ ก็ ขนาดนี้ค่ะ เนี่ยวิธีปลูกก็คือเราก็ใส่ดินไป3 ใน 4ก่อน 3 ใน 4ก่อน ให้อยู่ในช่วง แล้วเราก็ นะคะ เจาะตรงกลางขุดตรงกลางขึ้นมา ให้มีดินข้างล่างด้วย เสร็จปุ๊บเราก็เอาต้น เนี่ยค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือ เป็นหัวที่เขาเก็บอาหารสะสมอาหารเอาไว้นะคะ เก็บสะสมอาหารเอาไว้ ส่วนตัวนี้ก็คือหัวเก่า หัวเก่าเขาจะมีอยู่2หัวนะคะ อันนี้คือหัวเก่า อันนี้คือหัวใหม่นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือไม่ใช่หัวของเขาแต่ว่าเป็นที่เก็บอาหารใช้กินที่จะใช้ไว้เลี้ยงลำต้นเลี้ยงหัวค่ะ ตลอดทั้งปีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถแบ่งหัวได้ไหมได้ แต่ก็คือต้องแบ่งหัวนี้ ก็ต้องอาศัยช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็เป็นช่วงที่เขากำลังจะ แทงหน่อในปีหน้านะคะ คือช่วงของ เดือนเมษาพฤษภาค่ะ เสร็จปุ๊บเราก็วางลงไป แล้วก็เอาดินลงในระดับหนึ่ง นะคะ ดินที่เราใช้ผสมก็จะเป็น ที่ใช้นะคะ ที่ฉันปลูกเนี่ย ก็คือดิน ขุยไผ่บ้าง ดินก้ามปู ขุยมะพร้าวเนี่ยค่ะขุยมะพร้าวละเอียด แล้วก็มีขุยมะพร้าวสับ เขาไม่ชอบดิน เหนียว แต่ชอบดินร่วนปนทรายอย่างเงี้ยค่ะเราก็เอาดินทรายมาแล้วก็มาผสมนะคะ ให้ส่วนผสมของเขาก็ลงตัวนะคะ แล้วก็กดด้วยนะคะ ช่วงตอนปลูกอะค่ะกดให้ทับหัวให้แน่นนะคะ ก็จะได้ละเนี่ยหนึ่งกระถาง นะคะ ต้นเขา ถามว่าการตัดใบนะคะ ก็ควรจะตัดให้อยู่แค่ นี่ค่ะออกส่วนหนึ่งหรือเหลือเอาไว้ให้เขาปรุงอาหารด้วย ถ้าเกิดว่าตัดหมด เขาก็จะไม่มีการปรุงอาหาร ทำให้ต้นเขาชะงักการเจริญเติบโตค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ให้ตัดแค่นิดนึงลดการคายน้ำนะคะ ต้นเขาก็จะยังสดใสอยู่ นะคะเนี่ยอย่างต้นนี้นะคะจะให้ดู อันนี้ก็จะมีหนึ่งหัวสองหัว อันนี้ก็คือหน่อ ก็คือปีหน้าเนี่ยเขาก็ต้องเกิดดอกไล่ๆมานะคะ ก็จะเกิดดอก อันนี้คือดอกเก่าที่เริ่มโรยละ นะคะ แล้วก็จะเอาใส่ลงไป เสร็จปุ๊บก็ดินปลูกค่อยๆปลูกนะคะ ถ้าเราปลูกด้วยใจเขาก็จะงาม ดูแลด้วยใจ ให้ความรักนะคะ ให้น้ำให้ คือเขาไม่ชอบปุ๋ยนะคะ ห้ามให้ปุ๋ยเด็ดขาดเลย แต่ว่าใช้ดิน ขี้วัวเก่าต้องเก่าเลยนะคะ เขาจะชอบ แต่ว่าถ้าเกิดจะใช้เนี่ยก็คือเราก็ต้องสะสมไว้ก่อน แกบเก่าได้ แกบดิบไม่เหมาะนะคะ เขาไม่ได้ชอบแกบดิบเลยเขาชอบแกบเก่า แกบเน่าๆอะไรพวกนี้ค่ะ เขาจะชอบ ก็ช่วยให้การระบายน้ำได้ดีนะคะ เนี่ยแล้วก็ค่อยปลูก อันนี้กระถางนี้เพิ่งได้มาใหม่ แต่ว่าก็จัดวางก็โอเคนะคะ ก็ง่ายขึ้น ปกติก็ใช้กระถางกลมก็เลยลอง กระถาง ตรงนี้ดูบ้าง หกเหลี่ยมดูบ้างนะคะ สำหรับอุษาลำภูเนี่ยก็จะเป็นพืชเฉพาะถิ่น นะคะ ของจังหวัดหนองบัวลำภู ก็มีหนองบัวซอนะคะ ส่วนหนึ่ง ที่ เกิดอยู่ที่นั่นบ้างนี่ค่ะ ตอนนี้อยู่ในระหว่าง ขุดเนี่ยก็เลย หัวก็หลุดแต่เราก็แยกหัวไปเพื่อที่จะ ไป เพาะอีก ใส่ถุงชำมาไว้นะคะ ปีหน้าเขาก็เกิดแล้วค่ะ หัวเก่า บางคนก็ไม่เข้าใจว่าหัวเก่าหัวใหม่ ต้องใช้อันไหน จริงๆแล้วต้องใช้หัวเก่าเท่านั้นนะคะ ถึงจะผ่าได้ แต่ช่วงนี้ก็ไม่แนะนำให้ผ่า เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝน เป็นปลายฝนต้นหนาว แต่ก็ทำให้เขาเกิดเชื้อราขึ้นง่ายๆนะคะ ต้นนี้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าดอกเขาเริ่มนี่แหละ อยู่ที่เราบำรุงหัวเอาความสวยงามไว้ดูปีหน้านะคะ ก็อันนี้ไว้ก่อนแล้วก็อาจจะใช้ไม้นะคะ ต้นไม้นะคะ ดาบ นะคะ วันนี้ เช้าอากาศร้อน แต่คิดว่าตอนเย็น พายุน่าจะมาฝนน่าจะตกหนักด้วย ปลูกไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวฝนก็มาละ กำลังพูดถึง <laughs> ว่ากระเจียวอุษาลำภูเนี่ยเป็นพืชเฉพาะถิ่น คือดิฉันไปสำรวจมาจะเรียกว่าแทบทุกแหล่ง ในเทือกเขาภูพาน ภูพานน้อย ภูเก้า ภูพานคำนะคะ ก็มียาวมาตลอดเลยค่ะ ภูเก้านี่ก็มีเยอะอยู่ เยอะ ก็ขอสงวนบอกแหล่งที่มา เพราะว่ากลัวว่าชาวบ้านเนี่ย จะไปทำการลุกล้ำทำลายเขา เพราะบางคนไม่เข้าใจแล้วก็ ไม่รู้วิธีการที่จะนำมาปลูกแล้วรักษาเนี่ยจะทำให้ เขาเสียหายอะค่ะ ต้อง มีการเข้าใจกันก่อน เพราะว่าเหมือนจะปลูกง่ายแต่ไม่ได้ง่าย อย่างที่ คิดนะคะเขาไม่เหมือนพืชชนิดอื่น ไม่เหมือนต้นไม้ชนิดอื่น บางคนได้ต้นสวยๆไปอยู่ ไม่ออกดอกก็มี ต้นเล็กลงก็มีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดบางคนวาสนาดีหน่อยปลูกได้ทั้งโชคลาภ ถูกหวยมั่ง เมตตามหานิยมบ้าง แล้วก็ ดอกเยอะมีหน่อด้วยนะคะ คาดว่าปีหน้านะจะเปิดตัวอลังการได้มากกว่านี้ ทางจังหวัดก็ หน่วยงานต่างๆ ก็ให้ความสำคัญในการ อนุรักษ์นะคะ ตอนนี้หนองบัวลำภูเรากำลังเริ่มจะ อนุรักษ์อยู่ ส่วนตรงนี้ก็ ปลูกไว้เพื่ออนุรักษ์นะคะ อนุรักษ์เอาไว้อยู่ในจังหวัดของ ถิ่นกำเนิดของเขานะคะ มีตั้งแต่นี่เลยนะคะ ภูเก้าภูพานคำมีทั้งเทือกเขาเลยค่ะ มีทั้งเทือกเขาไม่ใช่มีเฉพาะ บางที่อย่างอุดรก็จะมีหนองวัวซอ บางแห่งแต่ต้นไม่ได้ใหญ่ อาจจะด้วยเพราะว่า ปัจจัยหลายอย่าง นะคะ อาจจะด้วยปัจจัยหลายอย่างนะคะ ต้นไม่ได้ใหญ่เหมือนกับที่ ฝั่งโซนของหนองบัวลำภู แล้วก็ต้นนี้น่าจะดังทางหนองบัวซอน่าจะดังกว่า แล้วก็อาจจะถูกการขุดไปขาย จนเหลือน้อยนะคะ ค่ะ ก็ เอาไว้ติดตามตอนต่อไปนะคะว่า หลังจากที่ปลูก เราก็จะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ ว่าหลังจากปลูกไปแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย แล้วการพัฒนาการของเขาจะเป็นยังไงบ้างค่ะ